วัดใหม่40,000เนี่ยมีศิษย์วัด110 คนศิษย์วัดเนี่ยก็คือเด็กที่มีปัญหาทางครอบครัวพ่อแม่แยกทางกันยากจนบางคนก็อยู่กับปู่ย่าตายายอะไรเงี้ยแล้วก็จะหลุดออกจากนอกระบบการศึกษาเราก็เลยรับมาอุปการะไว้เพื่อให้ได้เรียนหนังสือ เด็กประถมก็จะเรียนที่โรงเรียนวัดใหม่40,000เด็กมัธยมก็จะเรียนเนกขัมวิทยาบางคนเจอ ถูกทำร้ายร่างกายมาอะไรมาเงี้ย พยายามให้เด็กลืมบางคนเนี่ย ไม่เคยได้เรียนเลยอายุ6 ขวบแล้วจะ7 ขวบแล้วอะไรเงี้ย
มาอยู่ตั้งแต่อายุ7ขวบครับป.2 ครับครอบครัวหนูค่อนข้างมีปัญหาครับก็คือพ่อแม่แยกทางแล้วก็ หนูพ่อแม่ไม่ค่อยมีทุนทรัพย์ในการส่งเรียนค่ะ วันแรกที่หนูได้มาอยู่วัดนะคะหนูรู้สึกโดดเดี่ยวค่ะเพราะว่าเหมือนพ่อแม่ทิ้งร้องไห้อยู่2วันค่ะเพราะว่าตอนนั้นยังรู้สึกเด็กมากเลยค่ะคิดอยากจะกลับบ้านอย่างเดียวเลยค่ะคิดว่าแม่ทิ้งค่ะรู้สึกเสียใจค่ะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ หนูท้อที่สุดค่ะ หนทางค่อนข้างมืดมิดค่ะเพราะว่ามันเหมือนเราต้องอยู่คนเดียวอะค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตยังไง
แม่หนูมีลูกอยู่2คนค่ะมีน้องหนูอีกคนนึงพ่อแม่ก็พูดเลยนะคะว่าแม่หนูก็มีหนี้เงินที่เขาได้มามันก็จะน้อยมันก็จะไม่พอเลี้ยงค่ะคิดว่าหนูก็ต้องทำด้วยตัวเองด้วยไม่ได้ที่จะต้องรอเขาอย่างเดียวดายหญ้าถอนหญ้า ตัดผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเคยบอกกับหนูตลอดเขาว่าเขาไม่ได้อยู่กับหนู เขาอาจจะเขาแก่อย่างเงี้ย ถ้าเขาทำไม่ไหว แต่หนูก็บอกเขาว่าถ้าให้หนูเรียนหนูให้น้องเรียนดีกว่า คิดว่าตัวเองชีวิตมืดมนแล้วดับแล้วทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่หนูก็ในความคิดหนูก็คือวันนั้นหนูนอนร้องไห้เต็มที่เลยปล่อยทุกอย่างออกให้หมด แล้วอีกวันหนึ่งหนูเริ่มต้นใหม่ค่ะ
เด็กที่อยู่กับเราเนี่ยจะมีอยู่2ส่วน ส่วนหนึ่งจะเป็นเด็กที่อยู่ที่วัดใหม่40,000แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นลูกคนที่ทำสวนรับจ้าง
ที่ไม่เรียนในระบบก็เพราะว่าต้องทำงานครับช่วยครอบครัว หาเงินมาจ่ายค่าต่างๆครับเริ่มตัดมะพร้าวช่วงอายุประมาณ12 ปีครับ
ก็สงสารหลานนะคะหลานต้องไปทำงานแต่ว่าคือครอบครัวก็ทำอย่างเงี้ยมาตลอดอะสมัยอาก็ออกมาตอนม.3 เหมือนกัน
ก็รู้สึกว่าหนักอยู่ครับถ้าเลือกได้ก็เลือกจะเรียนอย่างเดียวเราจะได้จบการศึกษาที่ดีพอจบไปเราจะได้หางานดีๆทำครับ
พ่อไม่ค่อยสบายครับ ผมก็ต้องมาขายของครับกับน้องสองคน แม่ก็อยู่กับพ่อที่โรงพยาบาลครับ ก็เลย drop เรียนครับ2 ปี ก็รู้สึกเสียใจมากครับที่ไม่ได้เรียนเหมือนเพื่อน
ตอนนี้พ่อเขาเสียไปแล้วค่ะ แม่ก็แบบ แย่มาก มันมองไปมันก็มืดไปหมดอะนะคะณวันนั้นแม่เป็นอะไรไปอีกคน ลูกก็จะไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแล้ว ลูกก็จะต้องลำบากยิ่งกว่าเดิม
จุดเริ่มต้นเลยที่เราเริ่ม1โรงเรียน3รูปแบบ เราก็ไปพบว่าการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นเนี่ยมันตอบโจทย์ชีวิตเขา
ที่หนูได้กลับมาเรียนหนังสือเนี่ยนะคะ ก็เพราะหลวงพ่อแล้วก็เพราะโรงเรียนที่ได้เปิดโอกาสให้ค่ะ
ถ้าไม่มีวัดก็ไม่เรียนแล้วครับหนูเคยบอกครูว่าหนูไม่อยากเรียนแล้วแต่ครูบอกว่าอยากให้หนูเรียนต่อ
รู้สึกดีครับที่เขาให้โอกาสเราได้ทำงานด้วยได้เรียนด้วย
ก็ดีใจครับที่ได้กลับมาเรียน มีความหวังมากขึ้นอีกครั้งครับ
อยากจะให้ลูกได้ทำตามความฝันเขา อยากให้ลูกได้เรียนเหมือนคนอื่นเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยก็เลยบอกคีกว่าไปเถอะคีกมีโอกาสเรียนก็เรียน
เราไม่หวังอะไรเลยหวังว่าวันข้างหน้าเขามีอนาคตที่ดีเขามีที่ยืนในสังคม
หลายๆคนที่เขาไม่สามารถที่จะมาเรียนได้เพราะคนเราเนี่ย โอกาสไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าการที่เด็กจะกลับมาเรียนเนี่ยถ้าให้กลับมาเรียนแบบปกติคงเป็นไปไม่ได้ เราใช้หลักการของพรบการศึกษามาตรา 15 ทำให้การศึกษาเนี่ยมันยืดหยุ่นขึ้น เราต้องบอกก่อนว่าจริงๆมันคือหน้าที่ของโรงเรียนที่จะช่วยเหลือดูแลเด็กทุกคนอย่างเท่าเทียม เด็กทุกคนเขาต้องมีสิทธิ์มีโอกาสที่เขาจะได้รับการศึกษา เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่เราทำเราต้องนึกถึงเด็กในโรงเรียนทั้งหมดไม่ใช่นึกถึงเด็กแค่กลุ่มเดียว หลวงพ่อวัดใหม่40,000ท่านรักเรื่องของการศึกษา เราก็เลยคุยกันว่าถ้าอย่างนั้นเราน่าจะต้องเป็นบวรสร้างโอกาส ก็คือการมีส่วนร่วมของบ้านวัดโรงเรียนในการร่วมกันจัดการศึกษาให้กับเด็ก
คำว่าบวรเนี่ยแปลว่าร่มเย็น ถ้าทั้ง3สถาบันเนี่ยร่วมมือกันเนี่ยต่อไปลูกหลานไม่ต้องออกจากโรงเรียนกลางคัน
การทำงานของในตำบลเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันหมด เวลาที่โรงเรียนเข้ามาสอบถามเนี่ยนะครับผมจะ list รายการมาให้ได้เลยว่ามีเด็กที่เคยเรียนและเรียนไม่จบม.3 เนี่ยหรือว่าเรียนไม่จบม.6 เนี่ยกี่คนนะครับแล้วก็จะทำการพานะครับไปที่บ้านเลย
ก็ไปตามไปช่วยเหลือคือว่าให้มาเรียนให้มาอาวุธการศึกษาจะได้ไป ต่อยอดในการทำมาหากินต่อ
ซึ่งจริงๆเรามีเงื่อนไขอะค่ะว่าครูขอให้มาเรียนทุกวันพฤหัสนะลูก เพราะว่าอย่างน้อยมาพบกลุ่มสัปดาห์ละ1วัน ถ้าเขามาเรียนไม่ได้ ครูก็ไปหาเขาแทน ครูก็เอาใบงานไปอธิบาย โรงเรียนอื่นๆที่ไม่เข้าใจหรือยังไม่ได้เริ่มทำเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ยจะติดคำว่าคุณภาพ คนส่วนใหญ่จะมองไปถึงคุณภาพทางด้านวิชาการ แต่ว่าเราอะมองว่าคือคำว่าคุณภาพชีวิตที่เขาจะได้รับ ช่วยเด็กเถอะค่ะ
ตอนเด็กๆอะค่ะก็เราไม่ได้มีโอกาสตัวครูเนี่ยค่ะก็จะไม่ได้เรียนต่อในระดับชั้นม.4 พ่อแม่เราก็ไม่ได้มีเงินนะคะน้องชายครูก็หลุดออกจากระบบเหมือนกันแต่ตอนนั้นมีครูคนนึงเขาผลักดันเราคอยสนับสนุนเราเลยรู้สึกว่าเราอยากเป็นครูแล้วก็อยากส่งต่อโอกาสให้กับเด็กๆอะค่ะ
หนูอยากเป็นหมอค่ะ ชีวิตเป็นสิ่งวิเศษ แต่ว่าการได้รักษาชีวิตวิเศษยิ่งกว่าค่ะ
ว่าอยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจทำโรงงานขายน้ำมะพร้าว
ตอนนี้ผมอยากเปิดอู่เล็กๆครับทำงานเลี้ยงแม่ครับ
หนูอยากเป็นนางงามค่ะ การที่หนูได้มีชื่อเสียงที่ดังขึ้นค่ะหนูจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับใครหลายๆคนได้ค่ะ
เด็กหนึ่งคนเราคงต้องช่วยกันดูแล ทำยังไงให้เขาได้มีโอกาสที่จะได้รับการศึกษาที่จะไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาให้ดีขึ้น เมื่อคุณภาพชีวิตเขาดีขึ้น ครอบครัวเขาก็ย่อมมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และสุดท้ายมันก็คือคุณภาพชีวิตของคนในประเทศชาติ